คิดง่ายๆการลงด้วยกันไม่เราตายมันก็ตายแต่แม่งถ้าไม่มีปืนเราก็ในตายร้อยเปอร์เออ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โหแม่งเอ้ยกูตาย ไอ้ต้นไอ้ต้นจะจำชื่อนายไว้แม่งเอ้ยข้าจะจำชื่อนายไว้ไอ้ต้นเราจะไม่ลืมชื่อนายเด็ดขาดไม่เราตายมันก็ตายมันเป็นแค่โอกาสฟรีต้นเกมถ้าเราได้เขาก็ได้ถ้าเราตายเราก็ตายแต่ตอนนี้เราห้าม เฮ้ยเดี๋ยวปืนสักหนึ่งกระบอก อุ้ยผู้สาวอยู่บนหลังคา ปืนอุ้ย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 ใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยผู้สาวมาผู้สาวมาผู้สาวมาโอเค เออ แม่งเอ้ยชีวิตเรา โอ้ยโอ้ย แป๊บหนึ่งผมกำลังติงตึงติงติงเครียดอยู่นะคนไม่ได้ตึง กำลังติงเครียดอยู่ คือตอนนี้โอ้ยนี่ไงนี่ไงผู้สาว อุ้ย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  โอเคเขาจะงัดหัวเราผู้สาว โอเค โอเคทำไมเขาเล็งนานจังวะทุกคนอ๋อเขาเล่นบาเลตเขาจะเอาสไนงัดเราเมื่อกี้เกินไปเป้าได้คิวผู้สาวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา โอเคพี่ผมชนะพี่ถอยก่อนถอยก่อนถอยแล้วถอยก่อนโอเคกลับไปตั้งหลักเกมนี้เราจะเดินเกมแบบ play safe play safe ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งเยอะยังวะ ไปก่อนไปก่อนมีคนยิงเราจากนอกวง กูอยู่นี่เพื่อนโอเคเพื่อน มึงตายแน่เพื่อนมึงตายแน่เพื่อนมึงตายแน่มึงตายแน่เพื่อนมึงตายแน่มึงตายแน่เพื่อนโอเคเพื่อนเปิดใครก่อนเอาไปหนึ่งธงเพื่อน โอเคเห็นชุดเปล่าเพื่อนเปิดใครก่อนกระต่ายดำนะเฮ้ยเพื่อนนี่อย่างเท่ไป มามาการเล่นนี้จะรอบคอบสิบเท่าพันเท่าอุ้ยโอเค ตอนนี้มันมีคนหนึ่งที่อยู่ไกลๆที่เราเห็นมันอะแต่เรายังไม่อยากเปิดประเด็นมันเท่าไหร่ เฮ้ยมาละ มันมามันมา เอ้าไม่ใช่ไม่อยู่อยู่ไหนวะ เฮ้ยเสียง สวยแล้ววะ สวยแล้ววะ สวยแล้ววะสวยแล้ววะนัดเดียว อีกละสถานการณ์นี้อีกละ สถานการณ์นี้อีกละ สถานการณ์นี้อีกแล้วพี่ใจเย็นพี่ ผมมากับความจริงจังและตึงเครียดสิบเท่าพี่ชายเอาไปอีกหนึ่งธงพี่ ระเบิดยิง ไม่ปล่อยใครหน้าไหนก็ตามแต่เราไปตู้ก่อนดีกว่าเราไปปะเราเปลี่ยนลักษณะละปืนชาร์จของเรา มารอบเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ยตรงนี้มึงเป็นอะไรต้อง <laughs> เป็นอะไรต้องกับนักหนาตรงนี้วะ แม่งโอ้ยกี้คิดว่าไม่มีคนแล้วนะแต่แม่งก็ยังมีอยู่ โอ้ยอะไรกับพวกนี้วะเนี่ย เอ้าไปไหนแล้ววะไอ้นี่แม่งหายอีกละโอ้พอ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 หรือว่าเพื่อนตายวะหรือมันตายวะหรือว่ามันรอด โอ้ยขอร้องเพื่อนอย่าพึ่งนะเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งนะเพื่อนโอ้ยโอ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ นั่นไง นั่นไงใช่นายหรือเปล่าใช่นายหรือเปล่า โอเคใช่นายหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่คนอื่นแล้วมั้งนี่อย่าบอกมันอ้อมอ้อมโลกเลยวะกลัวเราจนอ้อมโลกขนาดนั้นเลยวะเพื่อนเกมนี้คือเล่นอยู่เมืองเดียวแหละตอนเนี้ยปาไปห้าคิวแล้ว ปาจะไม่มีต่ำกว่าที่สามนะครับแล้วก็จะขึ้นเปลี่ยนเป็นแรงทองด้วยรอดูเลยอะไรคือเปลี่ยนเป็นแรงทองเดี๋ยวรอดูแรงจะกลายเป็นสีทองทองขมิน ปะตอนนี้ต้องรีบไปแล้ววะวงไม่เป็นใจอ่ะซานติโน่ไปก่อนแล้วกันซานติโน่ฝากหน่อย นี่เวลาเราฉุกเฉินซานติโน่ก็ช่วยเราได้นะครับ ให้ซานติโน่เข้าวงแทนเราก็ค่อยตามซานติโน่ไปอย่างน้อยก็ได้ถือว่าเราไม่ต้องวิ่งนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดไม่เต็มว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนตรงนั้นมีคน ขอแจมหน่อยไหมขอแจมหน่อยไหม อยู่ไหนวะนายอยู่ที่ศพ เอ้า โอเคเพื่อนตายไหมตายไหมตายไหมถ้าไม่ตายก็ตายไป เอาไม่ตายอีก ตายเหอะ เพื่อนนี่ไงไอ้ต้นมึงจำกูได้ไหมไอ้ต้น โอ้โหแม่งเอ้ยใช่จำชื่ออะไรไว้ไอ้ต้นไอ้ต้นมึงจำแป๊บนึงขอแอคใส่มันก่อนไอ้ต้นมึงจำกูได้ไหมปิดไอ้วอลแอคเลยไอ้ต้นจำได้ไหมไอ้ต้น ไอ้ต้นจำได้ไหมไอ้ต้นน่าจะจำได้แหละไอ้ต้นลืมสนิทเลยเกมนี้ว่ามีไอ้ต้นลืมสนิทเลยว่าไอ้ต้นคือตัวที่เราต้องตามตอนนี้ไอ้ต้นเราเจอกันอีกแล้วต้นแต่รอบนี้ต้นตายต้นเราไม่ตายต้นเออไปไปต่อไอ้ต้นคนเดิมเพิ่มเติมไอ้ต้นแตกรอบนี้โอเค สองคนเอาเหลือสองคนแล้ววะเพิ่งสังเกตไอ้ต้นมาดูเรานะไอ้ต้นไอ้ต้นมาเชียร์เราให้เราได้ที่หนึ่งในไอ้ต้น ไอ้ต้นมาเชียร์เราให้ได้ที่หนึ่งในต้น ไอ้ต้นมาเชียร์เราด้วยนะไอ้ต้น อุ้ยมันรองัดหัวไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นรองัดไอ้นั่นรองัดเชิงรองัดไอ้นั่นอ่ะ เชิงรองัดเชิงรองัด อ่ะแล้วมันจะปาระเบิดไปไหมมันปาทิ้งเหรอ <coughs> มันปาทิ้งว่ะ ปาระเบิดทิ้งให้ดูด้วยว่ะ แต่ว่ามุมมันงัดได้เปรียบนะครับมันสวนมางัดหัวเราเผื่อๆมันอาจจะปาดเราเม็ดเดียวก็ได้นะ มา ยังดีกว่าวะ กูเล่นเชิงมึงเองกูเล่นเชิงมึงโอ้ไม่ตายไม่ตาย มันมีลูกซองเราต้องเล่นระยะกับมัน โอ้เอามึงมาออก ออกมาแล้วเหรอ อุ้ยไม่ตาย อุ้ยไม่ตาย โอ้ยมึงเอาเลือดมาจากพระเจ้าองค์ไหนเนี่ยเพื่อน มึงเอาเลือดมาจากพระเจ้าองค์ไหนเนี่ยเพื่อน โอ้ยมึงเอาเลือดมาจากพระเจ้าองค์ไหนเนี่ยมึงโอเคตายสักทีเพื่อนแตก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 มึงไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเพื่อนโอเค โอ้ยที่หนึ่งนะครับสวยๆงามๆเกมนี้ ปาไปเท่าไหร่บวกสามสิบห้าโอ้โหยังไม่ขึ้น หกพัน นะคุณเราจะเปลี่ยนแรงสีทองแล้วแต่ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม เรียบร้อยนะครับเจ็ดคิว สามพันเก้าสิบ damage นะครับ เหนื่อยใจจริงๆเกมนี้